ສະໜັບສະໜູນໂດຍໂຮງງານປຸງແຕ່ງນ້ຳປາແດກປາໂຕ້ ປາແດກດີ ປາແດກແຊບ ປາແດກປຸງສຸກ ແຊບສະອາດ ຖືກຫຼັກອະນາໄມ ການົວນົວ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ແອດມິນກໍຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງຍ່ານເສດຖະກິດ ຫຼືວ່າ CBD Central Business District อยู่ที่จุดใจกลางของนครหลวง Vientiane เพราะว่าอยู่จุดเขตนั้นนะท่านผู้ชมมีโครงการเกิดขึ้นหลายอย่าง สี่ห้า โครงการในดิน คันสิเว้าแล้วก็ว่าตอนเดียวก็ว่าได้ท่านผู้ชมแอดมินสิพาย่างเลาะเบิ่งทุกซอกทุกมุม อย่าลืมเด้อเพราะว่าตัวนี้มีห้างใหม่เพิ่นได้แกะได้ม้างรั้วออกแล้วเราก็สิไปเก็บเอาภาพบรรยากาศไปเบิ่งโครงการก่อสร้างให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมไปนำกัน อย่าลืมกดไลก์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม Subscribe ให้แอดมินเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน เจ้าตอนนี้เราก็อยู่ที่วงเวียนแถวประตูไชท่านผู้ชม ประตูไชในมื้อนี้ก็มีคนมาท่องเที่ยวอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันเห็นหลายพอปานใดเพราะว่ามันยังเป็นช่วงเช้าอะนะท่านผู้ชม แต่ว่าเรื่องผู้คนนี่ก็หลายตลอดแหละช่วงนี้เพราะว่าเปิดประเทศแหน่ฤดูกาลท่องเที่ยวแหน่แม่นไผก็ไปไสมาไสได้สะดวกสบายเนาะท่านผู้ชมต่างแต่ว่าในช่วงตอนนี้นะท่านผู้ชมบ่เห็นว่าเพิ่นได้เปิดอันน่ะบ่เห็นว่าเพิ่นเปิดน้ำพุหั้นนะ ที่จริงแล้วก็น่าจะเปิดน้ำพุ บางคนยังบ่ทันรู้อะนะว่าอยู่จุดเขตนี้ได้มีการขีดเส้นแต้มเส้นบ่เพิ่นถาม ที่จริงก็มีเด้อมีอยู่สังเกตเบิ่งก็โดนๆก็เห็นเพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นแต้มเส้นมานี่หลายปีแล้วมันลึบที่เบิดหั้นนะ ต่างแต่ว่าเพิ่นบ่แต้มคืนใหม่ คันแต้มคืนใหม่นี่มันก็งามหั้นแหล้วท่านผู้ชมเอ้ยแอดมินก็อยากให้แต้มอยู่ <laughs> มันงามเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งก็เวลาผู้ใช้ยวดยานพาหนะเบิ่งนี่เราก็จะสามารถเห็นได้ง่ายหั้นนะเห็นช่องทางจราจรเราง่ายและมันก็จะเป็นการช่วยในการลดผ่อนในการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็จะเป็นการช่วยให้เราหั้นน่ะมีสติว่าเราอยู่จุดใดหม้องใด ว่าเราจะไปจะเลี้ยวไปเบื้องใดเราก็ต้องได้รู้เดะเนาะท่านผู้ชมแม่นบ่ ฉะนั้นเราก็ต้องได้ควรเบิ่งหั้นแหละตามเส้นถ้าหากว่าเพิ่นแต้มมันก็สิชัดเจนขึ้นกว่าเก่า เอาช่วงนี้ก็ยับจ่อมอเข้ามาแล้วแหละในการเฉลิมฉลองบุญปีใหม่ลาวบุญสงกรานต์ก็ถือว่ายับจ่อเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปีนี้น่าจะคึกคักกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเพราะว่านับตั้งแต่โควิดระบาดก็เฮ็ดให้ทุกอย่างหั้นน่ะมันหยุดไปเนาะท่านผู้ชมมาเที่ยวนี้ก็เริ่มมีความเบิกบานม่วนซื่นขึ้นมาแล้ว หลายคนหลายท้องถิ่นหลายพื้นที่เฉลิมฉลองกันอย่างม่วนซื่นน่ะตอนนี้ แต่ว่าเราก็เห็นได้เกือบตลอดทุกมื้อว่ามีการเกิดอุบัติเหตุเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะแม่น ການດື່ມສິ່ງມຶນເມົາແລ້ວຂັບລົດນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ บางคนนี่ก็เมาเกินขอบเขต ก็เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุ เห็นอยู่ตลอด บางคนก็จนเสียชีวิตเด้อท่านผู้ชม หลายมื้อผ่านมานี่ก็มีเสียชีวิตหลายคนเติบแล้วจากอุบัติเหตุตามท้องถนนนี่ ฉะนั้นต้องมีความระมัดระวังกันตื่มเด้อ นี่คือเห็นนี่ตึกอาคารก็เริ่มเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมอยู่ที่ถนนล้านช้าง ถนนล้านช้างนี่เป็นถนนเอก เป็นหยังแอดมินคือว่าเอามาให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วก็คือมาอีกซี้นะ จะให้เบิ่งภาพบรรยากาศนี่ใน Talatxao นี่ก็เราก็เห็นว่ามีผู้คนอยู่ไดนี่ นี่ต่างแต่ว่าเวลาเราเลี้ยวเข้าไปมันอาจสิมืด คันเราบ่สังเกตดีเราก็จะบ่เห็นว่ามีผู้คน ฉะนั้นก็ผู้คนก็ออกจับจ่ายซื้อเครื่องซื้อของหลายๆสิ่งหลายอย่าง ก็ถือว่าเป็นขบวนฟดฟื้น ถึงแม้นว่าไผเงินกีบในช่วงนี้ก็ยังคงเฟ้อ ถ้าหากเปรียบเทียบใส่สกุลเงินอื่นเราก็ถือว่ายังคงเฟ้ออยู่ ค่าครองชีพก็ยังค่อนข้างสูง เช่นว่าซื้อเครื่องสินค้าที่ว่าเรานำเข้านี่นะ ส่วนใหญ่ก็ราคาก็ยังคงสูงอยู่เด้อ เจ้าตอนนี้เราก็สิเลี้ยวไปทางเบื้องซ้ายมือท่านผู้ชม คันเราออกไปทางเบื้องขวามือนี่เราก็จะเลี้ยวออกไปทางถนนอนุวงศ์ท่านผู้ชม แต่ว่าเราถ้าหากว่าเราซื่อไปอีกเราก็จะออกไปทางหอคำ ถ้าไปเบื้องขวามือไกลหอคำก็ออกทางสีหอม ถ้าไปซ้ายมือก็ต้องแม่นออกไปทางพุ้นน่ะ อั่น หยังเกาะ โรงหมอมโหสถเนาะท่านผู้ชม เจ้านี่ถือว่าเป็นบรรยากาศในช่วงก่อนปีใหม่ เราก็เห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างอยู่จุดเขตนี้ปรับปรุงขึ้นตื่ม แต่ว่าก็สิบ่แปลกหูแปลกตาพอปานใด เพราะว่าตึกอาคารก็ยังคงเห็นส่วนใหญ่อยู่แถวจุดถนนแห่งนี้ก็ยังคงเป็นอาคารโตสุดแบบเก่าหั้นน่ะท่านผู้ชม ต่างแต่ว่าจะมีการ อ่า ตับ ปรับแต่งก็ดีขึ้นว่าซั้นซะ ก็ ก็งามขึ้น เจ้าสำหรับอันน่ะอยู่แถวจุดเขตนี้เด้อท่านผู้ชม บ่อนไปหาบ่อนเราจะไปในตอนนี้ก็คืออยู่ในรัศมีประมาณหนึ่งกิโลเมตรมณฑลนี่จะเป็นย่านเศรษฐกิจหมดนี่ท่านผู้ชม
งามดอกจำปา
สังเกตเบิ่งอยู่เบื้องซ้ายมือนี่เป็น Talatxao เบื้องขวามือนี่ก็ทางเป็นไปรษณีย์ เดี๋ยวนี้ทาสีใหม่ อ่า เบื้องซ้ายมือ Talatxao Talatxao นี่ก็เป็นตลาดบ่อนคนรู้ดีว่าซั้นซะ ถ้าว่ามานครหลวง Vientiane นี่ คันถามว่าไป Talatxao นี่เขาเจ้ารู้จุดพิกัดโลดว่าอยู่จุดเขตแห่งนี้ สำหรับผู้ที่ว่าเคยมาแล้วหั้นนะ เพราะว่าอยู่ในจุดเขตนี้นี่มันมีหลายอย่างด้วยกันท่านผู้ชม บ่ว่าจะเป็นทางถ้าหากว่าขี่รถโดยสารมานี่ ทางเบื้องซ้ายมือนี่ก็มีคิวรถเด้อท่านผู้ชม ติดกับตลาดหนองจัน ตลาด ตลาดขัวดินว่าซั่นซะ จุดเขตนี้แหละไปนี่ ตั้งแต่ว่าบ่อนจอดรถนี่ยังคือเก่าอยู่ บ่อนสถานีจอดรถเมล์นี่นะก่อสร้างมาหลายปีแล้วบ่เฮ็ดแล้วนำเขา แต่ว่าตัวจุดเขตที่สร้างมาใหม่นี่คือเห็นนี่ท่านผู้ชมนี่ตอนนี้ปาโธ่ถือว่าเพิ่นก็ม้างรั้วออกแล้วที่กี้เพิ่นกั้นไว้นี่เราเห็นนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินสิเข้าไปทางในเบื้องหลังแล้วก็สิย่างให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอ้อมรอบในโครงการก่อสร้างเกือบว่าทุกจุดทุกหม้องแหล้วท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเด้ออย่าลืมเบิ่งไปด้นๆให้เราจั่งจะเห็นแล้วก็แอดมินก็สิอธิบายให้กับท่านผู้ชมเข้าใจสำหรับโครงการหยังต่างๆนี่นะที่เกิดขึ้นอยู่จุดตอนนี้ เอาว่ามื้อนี้เราสิเข้าทาง Vientiane เซ็นเตอร์ท่านผู้ชมเราจะไปเบื้องซ้ายมือนี่คันไปเบื้องขวามือนี่ก็ยังอันน่ะถ้าหากซื่อไปก็แม่นยังคงแม่นถนนคูเวียงท่านผู้ชมห้างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นี่แม่นห้างพักซันหรือว่า World Trade Center เป็นโครงการใหญ่เดะเดี๋ยวเราสิอธิบายตื่มตอนนี้เราก็ขี่เข้ามาเบื้องหลังของห้างสรรพสินค้า Vientiane เซ็นเตอร์เพราะว่าอยู่จุดเขตนั้นน่ะมันมีหนองมีหนองมีสระให้เราได้นั่งเล่นแล้วก็เราก็จะได้เห็นวิวต่างๆ
จ้าท่านผู้ชมตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่เบื้องนอกอาคารของ Vientiane เซ็นเตอร์ก็อยู่จุดเขตนี้ก็จะเป็นบ่อนขึ้นมาใหม่เป็นตึกคอนโดมิเนียมแล้วก็อพาร์ตเมนต์แล้วนอกจากนั้นก็ท่านผู้ชมเห็นอยู่หั้นก็จะเป็นบ่อนอ่าบ่อนจอดรถเนาะหรือว่า parking ก็มีห้างสรรพสินค้าพร้อมเบิ่งแล้วอยู่จุดเขตนี้ค่อนข้างแบบว่าทันสมัยหลายท่านผู้ชมมีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่เขตนอกแล้วก็บ่เป็นบ่อนโล่งโล่งดีที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็แม่นห้าง Vientiane เซ็นเตอร์แต่ก่อนนี้อยู่นี่น่ะมันเป็นหนองจันหนองจันนี่ก็เป็นก็เป็นหนองเป็นหยังแหละบ่ทันมีสิ่งปลูกสร้างหั้นนะก็มีแต่ปีพันเก้าร้อยแปดสิบนี่ก็จะเป็นเรือนรูปแบบคล้ายๆคือเรือนอยู่คลองอยู่หนองอิหยังหั้นนะแต่ว่ามาปัจจุบันนี้ก็คือเราเห็นนี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้นก็พัฒนามาสมควรท่านผู้ชมและก็จะมีตลาดอยู่เขตนั้นเดี๋ยวให้เบิ่งตลาดจุดเขตตลาดเก่าอันนี้ถือว่าอยู่จุดเขตบ่อนนั้นแถวนั้นแหละแม่นที่ว่ามีแผนจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็แม่นจะสร้างเป็นตลาดหนองจันเนาะท่านผู้ชมตลาดหนองจันหรือว่าตลาดขัวดินน่ะมันติดต่อกันก็สิเป็นอาคารใหม่ทันสมัยขึ้นมาอีกสิ่งใดที่มันเก่าๆแล้วเราเกือบจะบ่เห็นเลยล่ะตอนนี้เพราะว่ามันจะมาทดแทนด้วยสิ่งใหม่ๆเข้ามาหมดนี่ความทันสมัยความหรูหราเข้ามานครหลวง Vientiane อ่ะ อีกเทื่อหนึ่งบางคนที่บ่ฮู้นะ ยามใดก็ว่าแต่ว่าเออจีนจีนจีนหั้นนะ นี่พยายามจะอธิบายให้เข้าใจได้แต่ว่าบางคนนี่ก็เข้าใจแต่ว่าเขาเจ้าก็พยายาม <laughs> สิว่าแนวใด อ่าสิทธิส่วนบุคคลบ่บ่เว้าหลายแต่ว่าแอดมินสิอธิบายก็คือ โครงการที่ว่าเขาเจ้าสร้างนี่นะท่านผู้ชมมันคือจั่งซี้คือจั่งซี้คือจั่งซี้ก็แม่นมีบริษัทของยูนนานกับบริษัทกฤตพงศ์กรุ๊ปเนาะ บริษัทกิตพงศ์นี่แม่นเป็นกลุ่มบริษัท กลุ่มบริษัทกิตพงศ์ของลาวเฮานี่แหละ อ่าเป็นนักธุรกิจของลาวเฮาเขาเจ้าบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดแต่พวกอันอสังหาริมทรัพย์อันนี้ท่านผู้ชมโอ้ยหลายอย่างเขาเจ้าเฮ็ดนะ กลุ่มกิตพงศ์อ่าเฮาบอกได้แต่ส่ำนี้ว่าเป็นของคนลาวและก็เขาหุ้นส่วนกันกับจีนอ้าวนี่ บ่เชื่อก็มาเบิ่งมาถามเจ้ามาถามเขาเจ้าได้ถามเจ้าของห้างเองเลยแฮ่งดี แม่นบ่ อันนี้การหุ้นส่วนกันในวงในในวงอยู่เขตนี้นี่แม่นว่าเกือบว่าหมดเลยแหละแล้วก็อยู่จุดที่แคมป์คองพุ่นอีก มีหลายบ่อนเด้อเป็นของกลุ่มกิตพงศ์ฉะนั้นแม่นไผที่บ่ฮู้ก็อยากให้ฮู้ไว้นำบางเทื่อเฮาก็อย่าสิเว้า อ่า แบบว่าแต่เฮาคิดเองหลายต้องเอาข้อมูลนำหั้นนะ คือจั่งซี้นี่ก็เป็นตึกอาคารห้องการนี่ มีตึกอาคารห้องการให้เช่า แต่ว่าตัวนี้นี่จะเป็น พวกอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมที่เราก็เห็นว่ามีเสื้อผ้าเขาเจ้าเช่า นี่เขาเจ้าตากอยู่นี่เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชม นี่ มันมีสองตึกซ้อนแล้วก็เป็นตึกอันน่ะ เป็นตึก อพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่ชั้นลุ่มนี่แม่นเป็นอพาร์ตเอ่อเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหมดซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นห้างสรรพสินค้าหมด ความหมายก็คือจอดรถแล้วมีห้างสรรพสินค้าอยู่นี่แล้วก็ขึ้นไปก็แม่นจอดรถแล้วก็ขึ้นไปเทิงบ่อนอยู่ รูปแบบทันสมัย อ่าประมาณนั้น นี่เขาเจ้ากินเลี้ยงปีใหม่กันนี่นะ พวกอันน่ะพ่อค้าแม่ค้าอยู่จุดเขต กินเลี้ยงปีใหม่ โอเค ผู้สาวผู้สาวผู้สาว แต่ท่านผู้ชมเห็นอยู่จุดเขตเบื้องนั้นพู้นแม่นจะออกไปทางดงปะด้านเด้อ ดงปะลาน แต่ว่าแน่นอนอยู่ในเขตนี้มันจะเป็นโครงการของเขต Vientiane อ่าเซ็นเตอร์นี่แล้วก็มีทาง World Trade Center เดี๋ยวเราคอยเบิ่งไปนำกันเด้อท่านผู้ชม แอดมินสิพยายามให้อ่าอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจแบบง่ายๆก็คืออยู่จุดเขตนี้นี่แม่นว่ามีมีเป็นอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าโครงการ และก็ต่างเจ้าและท่านผู้ชมต่างเจ้า คือโครงการตัวนั้นเฮาเจ้าเบื้องนั้นมันจะมีห้างสรรพสินค้า World Trade Center Center กับปาร์คซันและอันนี้ห้างนั่นก็เป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียม จะเป็นอีกเฟสหนึ่งต่างหากโซนหนึ่งเป็นของบริษัทหนึ่งต่างหาก ส่วนว่าอยู่จุดเฮายืนอยู่ตอนนี้นี่แม่นจุดเฮายืนอยู่ตอนนี้นี่แม่นเป็นของ Vientiane เซ็นเตอร์ก็นอนอยู่ในมันจะมีพวกตึกของการให้เช่าและก็มีห้างสรรพสินค้าอยู่นี่แม่นหมดนี่นะห้างสรรพสินค้าอยู่นี่เนาะแล้วต่อมานี่ก็จะเป็นของห้างสรรพสินค้า Vientiane อิหยังก็ลืมชื่ออ่า Vientiane ไลฟ์เซ็นเตอร์เนาะตัวนี้ ตัวนี้จะแม่นเป็น Vientiane ไลฟ์เซ็นเตอร์เซ็นเตอร์นี่เขาเจ้าก็จะนอนอยู่ในโครงการตัวหนึ่งอีก เดี๋ยวเราพยายามสิอธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ตื่มเพราะว่ามันมีหลายเขตหลายโครงการ ที่เกิดขึ้นว่าซั่นซะที่กำลังเกิดขึ้นนะนี่ตัวนี้ คือท่านผู้ชมเดี๋ยวเห็นเส้นทางตัวนี้ไปนี่ มันแม่นเป็นเส้นทางที่ไปไปตลาดหนองจันและก็ตลาดขัวดิน ถ้าหากซื้อไปเลย แถวบนตึกเขียวๆเบื้องซ้ายมือแม่นจะเป็นอันนั้นนะแม่นว่าจะเป็น Talatxao นี่สะนั้นโครงการนี้ก็ต่างหากโครงการนี้ต่างหากบ่อนที่เขาเจ้าจะสร้างตลาดใหม่ก็อยู่จุดเขตนั้น เขตกวมรวมไปทางซื่อหั้นเบิดเลย เป็นจุดจุดใหม่ จะเป็นคล้ายๆคือแบบห้างสรรพสินค้าอีกนะนะที่เว้าหั่นน่ะอยู่ที่ที่ว่าตลาดอันนั้นหนองจันที่จะเฮ็ดใหม่หั่นมันมันมันจะทันสมัยแบบนี้เบิดอะท่านผู้ชมเอาง่ายๆซะต่างแต่ว่าเขาเจ้าสิคงที่ไว้เฉพาะพวกอันน่ะพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นแบบพื้นบ้านหั้นนะเป็นเครื่องป่าของดงพวก อาหารบ้านนาเฮานะเขาเจ้าว่าจะโค้งไว้ก็เบิ่งความเป็นจริงนำกันว่าเพิ่นสิโค้งได้แท้บ่ท่านผู้ชมราคาค่าเช่าต่างๆนี่เป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมมีบ่อนจอดรถแล้วก็มีห้างสรรพสินค้าอยู่จุดเขตนั้นอยู่นี่เป็นบ่อนจอดรถอยู่ชั้นลุ่มนี่ก็เป็นห้างสรรพสินค้าออกแล้วก็ตัวตึกอาคารนะท่านผู้ชมตึกอาคารก็ถือว่าย่างเข้าไปหากันเขาเซฟมันจอดกันเบิดแล้วเป็นแบบคือห้าง Vientiane เซ็นเตอร์จังซี่ไผอยากออกจาก Vientiane เซ็นเตอร์ Vientiane เซ็นเตอร์อยากเข้ามาเที่ยวห้างตัวนี้เติมมาที่ห้างเวียน Vientiane ไลฟ์เซ็นเตอร์ก็ย่างข้ามไปหากันได้โดยที่แบบว่าบ่กีดกันกันมันก็เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกให้กันเบิดนี่ต่อกันไปเขาเจ้าจะสร้างเป็นศูนย์รวมใหญ่คือเฮาฮู้นำกันในนาม CBD อยู่จุดเขตนี้เพิ่นเอิ้นว่า CBD CBD นี่ก็ Central Business District เนาะครับสิว่าแล้วก็แม่นเป็นตัวเมืองเศรษฐกิจย่านเศรษฐกิจของเมืองแห่งใหม่อ่านี่มันจะรวมกันอยู่เบิดนี้เลยท่านผู้ชมนี่โอเคอ่าเห็นบ่ห้างสรรพสินค้าอันนี้มันโครงการเดียวกันนี่โครงการแต่นี้มานี่ก็เป็นโครงการที่สองส่วนนี้มานี่ก็สิเป็นตัวนี้ก็สิเป็นโครงการที่สามแล้วก็เฟสนั่นก็สิเป็นโครงการที่สี่ของมันจะมีเจ้าต่างกันส่วนรายละเอียดแท้ๆนี่ก็สิประมาณนี้ท่านผู้ชมแต่ว่าเลิกเซิงไปกว่านั้นเฮายังบ่ทันได้มีข้อมูลชัดเจนอ่าก็เป็นได้ท่านผู้ชมก็มันก็ค่อยพัฒนาไปแต่ละขั้นตอนหั้นแหละตามแบบสไตล์ของบ้านเฮาก็เห็นได้พัฒนาก็เป็นบางจุดบางบ่อนมันก็แน่นอนแหละแสมันทั่วรุทั่วถึงกันกวมรวมเพียบบาทเดียวคือกันกับเขาเจ้าสร้างประเทศมาเป็น สองสามร้อย ปีน่ะมันก็มันก็บ่ทันเขาเจ้าแล้วบ่เป็นหยังเฮาบ่จำเป็นต้องไปแข่งกับไผแอดมินย้ำอีกเทื่อนึงไผสิว่าสิหยังก็อย่าแม่นไผสิเว้าแนวใดก็อย่าบัดนี้เฮาพัฒนาแบบสไตล์บ้านเฮาเอ่ออยู่ต่างประเทศอยู่ไสเขาก็มีโครงการของนักลงทุนจากต่างชาติเบิดนั่นแหละบ่แม่นของประเทศนั้นสร้างผู้เดียวหรอกอันนี้บางคนก็เว้าให้เฮาหั้นนะโดยเฉพาะแม่นเว้าให้แอดมินนี่เฮาเป็นคนนำเสนออยากให้รู้เฮาก็ต้องเปิดใจเนาะคันอยากรู้ว่าสิ่งใดมันมีมูลความจริงมันถูกต้องเพียงใดหนึ่งเฮาต้องเปิดใจตัวเองให้มันได้ก่อนคันเปิดใจตัวเองได้แล้วต่อมามีแต่แนวดีๆแนวอื่นจะเข้ามาแล้วเฮาก็จะรู้ได้ถึงความเป็นจริงแบบใดหั้นนะท่านผู้ชมอันนี้ก็บ่เฮาก็บ่แม่นว่าเฮาจะไปทับถมสิทธิของไผของมันแต่ว่าพยายามที่สุดที่จะอธิบายอยากให้เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองแหละไปเอาจังซี่แหละท่านผู้ชมนี่ถือว่าเฮาอธิบายผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโครงการอยู่นี่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่ยังบ่ทันแล้วเขาแล้วแต่เป็นเฟสทำอิฐคันตามโฆษณาของเขาเจ้านี่มันบ่ได้หมายความว่ามีแต่แล้วแต่เฟสนี่ที่ว่าสำเร็จบ่แม่นเดะเขาเจ้ายังสิมีตึกคอนโดมิเนียมตึกอพาร์ตเมนต์แล้วก็หลายๆอย่างตึกสูงๆมีทุกโครงการต่างแต่ว่าในช่วงในยามทำอิฐนี่แม่นว่าเขาเจ้าสร้างมีเพียงแต่เป็นอพาร์ตเมนต์กับ สรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าหรือว่า Shopping mall อ่าจังซี่ก่อนแล้วก็ตึกออฟฟิศ for rent เนาะห้องการให้ซอกให้เช่าก็คือเราเห็นจังซี่ก่อนส่วนว่าโครงการตัว Project ใหญ่ที่ที่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดต่อในอนาคตแท้นี่ตาม Master Plan แผนผังนี่แม่นยังคงมีหลายจุดหลายหม้องอยู่ในจุดนี้หั้นนะตึกแบบพวกสูงๆแต่แต่ว่าเรายังบ่ทันเห็นในตอนนี้นั่นเองอาจจะดนหรือนานอันนี้เราบ่รู้เรารู้แต่ว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วในอนาคตแต่แต่ว่ามันสิไวหรือช้าเท่านั้นท่านผู้ชมหวังว่าคงจะเป็นผลประโยชน์ท่านผู้ชมได้เบิ่งอ่าเดี๋ยวแอดมินสิคอยย่างออกไปพุ่นถึงว่าอากาศมันจะร้อนแน่ก็อย่ามันเนาะท่านผู้ชมถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลยและก็เพื่อท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวมาดินนะท่านผู้ชมสิย่างออกไปทางหน้าทางอ่าอากาศอาจจะร้อนๆหยังต่างๆที่เขาจะฮ้องแซวๆกันอยู่เขาจะฉลองปีใหม่ <laughs> ฉลองปีใหม่นี่จุดเขตนี้เขาเห็นรถนี่บ่อนจอดรถเบิดนี่โอ้เขาฮู้วิธีย่างแล้วเขาก็สิมาย่างข้างนี้มันจังบ่ร้อนเขาเจ้ายังสร้างบ่แล้วเขตนี้นี่ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้า Vientiane เซ็นเตอร์เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเจ้าสำหรับเป็นไผที่ว่าสนใจอยากซื้อคอนโดแอดมินข้อมูลยังบ่ทันชัดเจนปานใดท่านผู้ชมแต่ว่าอ่าตามที่ข้อมูลเบื้องต้นนี่แม่นไผที่อยากรู้รายละเอียดนี่ก็ต้องได้ถามกับพวกเจ้าของพื้นที่หรือว่าพนักงานเขาเจ้าแต่ว่าแอดมินพอรู้ได้แต่แบบว่าเออเขาเจ้าสมมุติว่าเขาเจ้าสัมปทานห้าสิบปีสมมุติจังซี่ก็สามารถซื้อได้ฮอดห้าสิบปีแต่ว่าเขาเจ้าสิมีต่อสัญญากันแน่นอนและนอกจากนั้นก็แม่นว่าเอออันสมมุติว่าเก้าสิบเก้าปีจังซี่เราก็สามารถซื้อได้ฮอดเก้าสิบเก้าปีเฉพาะคนที่ว่ามีมีอันน่ะเชื้อชาติมีสัญชาติลาวนี่ก็ถือว่าก็ก็อิงตามนโยบายของเขาเจ้าท่านผู้ชมอิงตามนโยบายของของทางอันน่ะบริษัทเขาเจ้านี่ เขาเจ้าสร้างบ่ทันแล้วเห็นบ่ แต่บางบ่อนก็ บางอย่างเขาเจ้าก็สร้างแล้ว แต่ว่า พวกห้างสรรพสินค้านี่มันจะเป็นห้างสรรพสินค้าเข้าไปทางใน ตัวนี้ยังยังสืบต่ออยู่ เอ้ ถ้าหากเที่ยวห้างนี้แล้วก็ย่างข้ามกันไปนี้ ก็ว่าเข้าไปในห้าง Vientiane เซ็นเตอร์ เขาเจ้าก็ออกแบบคักอยู่เดะ เดี๋ยว แอดมินให้เบิ่งทางข้างเบิ่งนี้ นี่แม่นเฮ็ดเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะเด้ออยากให้ท่านผู้ชม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในจุดเขตนี้เพราะว่าผ่านมาแต่ละเทื่อนี่แม่นว่าเฮาก็มีแต่ขี่รถ ผ่านกายไปซื่อๆหั้นนะท่านผู้ชมเลย เฮาเลยบ่ได้เห็นบรรยากาศ แบบนี้ แต่ว่าอากาศเบิ่งแสงแดดนี่เจิดจ้าหลายมันก็ ก็ก็ร้อนหั้นแหละ ก็ร้อน แต่บ่เป็นหยัง ทางเข้าห้องขายโครงการ เออ เอ้ บ่อนที่ท่านผู้ชมเห็น เป็นสีส้มสีหยังนี่แม่น เข้ามาฮอดพี่แม่นเป็นห้างสรรพสินค้าหมดเลย ห้างสรรพสินค้าก็ประมาณห้าชั้นเบื้องนั้นก็สิสามชั้น มาทางนี้นี่แม่นห้าชั้น แล้วก็ไปฮอดจุดนั้นแม่นบ่อนจุดฝากรถ บ่อนจอดรถ ส่วนว่าแต่สูงๆนี่ขึ้นไปนี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็คอนโดมิเนียม โอ้อยากมีเงินหลายๆเด้อท่านผู้ชมซื้อไว้จักห้องหนึ่ง <laughs> แต่นิสัยคนลาวนี่ยังมีโอกาสแบบว่าที่ว่าสัญชาติแล้วก็อยู่ลาวนี่นะ เขาเจ้าคันมีเงินฮอดปานนั้นคันบ่เหลือธงอีหลีแล้วนี่เขาก็ คือสิบ่ซื้อปานใดติเอ่อคอนโดคอนโดนอกจากซื้อไว้ให้ผู้สาวน้อยเนาะท่านผู้ชม เขาเจ้าก็ต้อง <laughs> ต้องได้ไปซื้ออันนั้นนั่นพุ่นนะแบบว่า ดินกว้างๆอยู่นะคนลาวมักแบบนั้น มักอยู่แบบนั้น มักเป็นอิสระ เออท่านผู้ชมอันนี้ความจริงนะที่เห็นอยู่นี่แม่นถนนคูเวียงเด้อถนนคูเวียงเห็นบ่มันจะมีห้างเอ่อขออนุญาตท่านผู้ชมสิอธิบายขึ้นจุดนั้น Talatxao อยู่หั่นเนาะใกล้เส้นทางนั้นไป Talatxao ก็มานี่กับ Vientiane ไลฟ์เซ็นเตอร์นี่หนึ่งห้างสองห้าง อ่า ต่อมาเด้ก็ Vientiane เซ็นเตอร์เป็นสามห้าง แล้วก็เป็นเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ตุปักซันนั่นก็เป็นสี่ห้าง ບວກກັບໂຕທີ່ວ່າກຳລັງຈະສ້າງໃໝ່ຄືຕະຫຼາດໜອງຈັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນຫ້າຫົກห้างสรรพสินค้า เอาแท้ๆเป็นห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัยนี่ก็แม่นสาม สี่ ที่ว่าที่ว่าทันสมัยแต่ก็เครื่องมีเกรด คือเราเห็นอยู่ตอนนี้นี่ ก็สิประมาณนั้น ส่วนว่าจุดเขตน่ะมันจะเป็น Talatxao เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นมอลล์คือกันต่างแต่ว่า อานะการเน้นพวกเครื่องแล้วก็ อ่าการจัดสรรบ่หรือว่า รูปแบบของการบริการมันจะเป็นคล้ายๆคือ Talatxao มันจะเป็นคล้ายๆคือตลาด หั้นนะต่างแต่ว่าบ่แม่นตลาดสด เออ นี่ที่เราไปเบื้องหลังแม่นห้างตัวนี้ Vientiane เซ็นเตอร์ตัวนี้ เจ้าท่านผู้ชมแม่นไผที่ว่าอยากเห็น รูปแบบในเชิงการพัฒนารูปแบบในการสร้างสรรค์อยู่ที่ประเทศลาวสร้างสาพัฒนากะกดติดตามกด Subscribe ไว้เพราะว่าช่องเฮานี่แม่นเป็นช่องโปรโมต ประเทศลาวบ่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือแม้แต่โครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาหยังต่างๆเฮาก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ได้เห็นบ่อนใดที่มีโครงการเกิดขึ้น เพื่อว่าเฮาจะรู้ว่าไว้ว่าประเทศเฮาก็เริ่มเข้าสู่ยุค แห่งการพัฒนาตั้งแต่ว่ามันยังเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาอยู่ฉะนั้น เป้าหมายของเพิ่นก็แม่นสิให้วิทย์นี่นะปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกนี่ล่ะท่านผู้ชมเบิ่งเฮาก็มาเอาใจช่วยนำกันว่าประเทศเฮาสิมีการพัฒนาไปในทิศทางแบบใดเนาะท่านผู้ชมเฮาก็เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง นี่ก็เป็นการหุ้นส่วนระหว่างลาวกับจีนท่านผู้ชมบ่แม่นมีแต่จีนเด้อเป็นไผที่บ่เข้าใจย้ำอีกเทื่อนึง เป็นของคนลาวบริษัทยุทธพงศ์กรุ๊ปกับบริษัทยุนนานของจีนเขาเจ้าหวดหุ้นส่วนกันเพื่อก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยแบบนี้เกิดขึ้นฉะนั้นก็ มันก็เป็นการร่วมมือกัน หาหวังว่าคงจะเป็นผลประโยชน์ท่านผู้ชมบ่หลายก็น้อยขอเข้าไปในห้างสรรพสินค้าก่อนตอนนี้ร้อนหลายละ
ขอบใจท่านผู้ชมที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบใจหลายๆ ขอบใจแล้วเจอกันใหม่สบายดี